สวัสดีครับ มวลมหาประชาชนที่รักครับ มากี่ครั้งก็รักหลงรักพี่น้องทุกครั้งครับ ห่างไปเป็นอาทิตย์ยิ่งคิดถึงครับ เราสู้กันมาวันนี้ ครบรอบห้าเดือนแล้วครับ เป็นห้าเดือนที่เราต่อสู้กับมารร้าย มารร้ายที่หน้าด้านหน้าทน แต่พวกเราก็จะสู้กันต่อไปใช่ไหมครับ พร้อมจะถอนพิษหรือยังครับ
พี่น้องครับ เมื่อวันเสาร์ผมมีโอกาสได้เดินขบวนกับพี่น้อง ผมไปร่วมที่ถนนศรีอยุธยา ผมได้พูดตรงๆว่า เห็นขบวนของเราแล้ว น้ำตาเนี่ยอดจะซึมไม่ได้ เพราะว่า เราเป็นการเดินขบวนที่งดงาม ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ได้เดินขบวนด้วยความเคร่งเครียด โกรธครึ่งใคร โดยเฉพาะพี่น้องมีอัธยาศัย ช่วยเหลือกันอย่างสุดยอด ผมไม่เคยเห็นการเดินขบวนครั้งไหนที่งดงามอย่างนี้ ผมผ่านการเดินขบวนมาตั้งแต่ในประวัติศาสตร์มาหลายครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่งดงามและมีความสุขที่สุด พี่น้องเดินด้วยความสุข คล้ายๆกับว่าเรากำลังรู้ว่า เราใกล้ถึงวันชัยชนะมาถึงแล้วใช่ไหมครับ อดไม่ได้ ว่าจะเอา รูปพร้อมกับเพลงเพราะๆมาให้พวกเราได้มาดูกันอีกสักครั้งหนึ่ง ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันงดงามจริงๆหรือไม่ไปชมกันเลยครับ
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหา เท่าไหร่ กว่าจะเจอจุดหมายที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง จากที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่ ต้องเสียใจและต้องผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่ กว่าจะเจอจุดหมายที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอยากกลับหลัง คอยเดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหมอย่ากลัวแม้ว่าต้องเจอกับทางที่ดูมืดมน สักวันเธอจะผ่านพ้น หนทางที่แสนไกลจะยากเย็นสักเท่าไร จึงอยากจะ ขอ ส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอยากกลับหลังคอยเดินต่อไป สักวันต้องถึงจุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อจะได้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้ เพื่อจะได้รู้ว่า ชัยชนะมันคือ อะไร
พี่น้องครับ ภาพที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่คือภาพความสวยงามที่พวกเราร่วมกันสร้างปรากฏการณ์บรรลือโลกขึ้นมาในแผ่นดินไทย ให้คนทั้งโลกรู้ว่าคนไทยนับล้านล้านคนรักประเทศปกป้องประเทศและออกมาขับไล่ทรราชขอเสียงปรบมือให้พวกเรากันหน่อยครับ ห้าเดือนที่พวกเราชุมนุมกันมา เราได้สร้างความสวยงาม ได้ทำให้เห็นถึงเสียงของพลังของประชาชนอย่างแท้จริง แต่มันก็มีไอ้พวกบ้า ไอ้พวกลิ้วล้อมันหาว่าเศรษฐกิจแย่เพราะการชุมนุมของพวกเรา วันนี้เราจึงมาดูกันว่า เศรษฐกิจมันแย่ เพราะฝีมือพวกเราหรือเพราะฝีมือการบริหารที่ห่วยแตก ไร้สมองของรัฐบาลกันครับ
ถ้าเราจะทำความเข้าใจในเรื่องนี้ จะต้องเปรียบเทียบ เราเริ่มชุมนุมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาปีห้าหก ถ้าเราเปรียบเทียบสถิติปีห้าหกที่เราชุมนุม กับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่บรรดาเสื้อแดงชุมนุมเหมือนกัน พี่น้องจะเห็นความเหมือนอยู่อย่างหนึ่ง คือพวกเราชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประมาณสองเดือนเต็มๆ คือเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม บรรดานปชเสื้อแดงก็ชุมนุม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตั้งแต่ประมาณกลางกลางเดือนมีนา แล้วไปเสร็จสิ้นเอาเดือนพฤษภา กลางกลางพฤษภาคม ซึ่งใช้เวลาสองเดือนเท่ากัน ถ้าพี่น้องจะเทียบสองปีนี้จะเห็นความจริงหลายอย่าง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เศรษฐกิจโลกเริ่มดีขึ้นด้วย แต่ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เศรษฐกิจโลก ฟุบ อย่างที่เขาเรียกกันว่า Hamburger Crisis คือวิกฤตของโลกกำลังเกิดขึ้นในวิกฤตเศรษฐกิจ ถ้าพี่น้องเทียบระหว่างสองปีนี้จะเห็นอะไรชัดเจน ว่าการชุมนุมของมวลมหาประชาชน ที่งดงามไม่ได้ทำลายเศรษฐกิจแต่เป็นเพราะฝีมือการบริหารงานของยิ่งลักษณ์มันห่วยแตกพี่น้อง ผมจะขอเทียบประการแรกก่อน ถ้าพี่น้องดูรายได้ประชาชาติ คือเอารายได้ของคนไทยทั้งประเทศรวมกัน พี่น้องจะเห็นว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่บรรดาเสื้อแดงชุมนุมอยู่ที่ราชประสงค์ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เป็นเวลาสองเดือน แต่ว่าเศรษฐกิจในยุคนั้นที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี สามารถ ที่จะมีการเจริญเติบโตในรายได้ของคนทั้งแผ่นดินรวมกัน สูงขึ้น เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทียบกับปี ห้าหก ที่การชุมนุมสองเดือนเหมือนกัน แต่ภายใต้การบริหารงานของยิ่งลักษณ์ ในขณะที่เศรษฐกิจโลกกำลังฟื้นด้วยซ้ำ ปรากฏว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจคือรายได้รวมกัน โตขึ้นเพียงแค่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นพี่น้อง แสดงให้เห็นเลยตรงนี้ในประการแรก ปี ห้าสาม การชุมนุม ของเสื้อแดงที่เผาบ้านเผาเมือง เป็นการชุมนุมที่เลวร้าย แต่เศรษฐกิจในปี ห้าสาม ยังดีกว่าเศรษฐกิจในปี ห้าหก ที่เราชุมนุมกันอย่าง เรียบร้อยตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวา แสดงให้เห็นเลยครับว่าการบริหารงาน ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์มันห่วยแตกจริงๆพี่น้อง
ถ้าเรามาเปรียบเทียบในเรื่องของนโยบายทางด้านการส่งออก ในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ช่วงปี ห้าสาม ช่วงนั้นเศรษฐกิจโลกกำลังประสบปัญหาวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์ แต่เพราะนโยบายการส่งออกที่ดี ปีนั้นมีการส่งออกสูงถึง ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ออกเดินทางต่างประเทศเยอะแยะมากมาย ขายอะไรไม่ออก ขายหน้าได้อย่างเดียว การส่งออกปรากฏว่า ติดลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เดินทางยังไงให้การส่งออกติดลบ ถ้าดูยอดการส่งออก ถ้าเราขายไปกับนำเข้ามาเปรียบเทียบกันดูเหมือนกับดูขาดทุนกำไร เอายอดส่งออกหักจากยอดที่นำเข้า ปรากฏว่าช่วงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์กำไรถึง สองแสนห้าหมื่น กว่าล้าน แต่ช่วงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ เราส่งออกขาดทุน เจ็ดแสนห้าหมื่น กว่าล้านครับ เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบแค่สองตัวนี้เนี่ย เงินของประเทศหายไป หนึ่งล้านล้านแล้วครับ
ถ้าพี่น้องดูเรื่องความมั่นใจในการบริโภค ในสมัยปีห้าสาม แม้จะมีการชุมนุมที่รุนแรง มีการเผาบ้านเผาเมือง แต่ประชาชนมีความมั่นใจในการจับจ่ายใช้สอย เพราะการบริหารงาน ไม่ได้เหลวไหล ตกลงการบริโภคของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี ห้าหก เราชุมนุมกันอย่างเรียบร้อย เศรษฐกิจก็ดี เศรษฐกิจต่างประเทศก็ดี แต่การบริหารงานที่เหลวไหลทำให้คนไม่มั่นใจ เรามีการบริโภคเพิ่มขึ้นเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในปี ห้าหก นี้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นเพราะฝีมือบริหารงานที่ห่วยมากๆของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับ
เรามาดูเรื่องความเชื่อมั่นในการลงทุน เพราะใครจะมาลงทุนในประเทศไหนเขาก็ต้องดูว่าเขาเชื่อมั่นในนโยบายของรัฐบาลนั้นมากแค่ไหน ในปี ห้าสาม นะครับ ขนาดมีพวกเผาบ้านเผาเมืองในช่วงต้นต้นปี รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ยังทำให้การลงทุนเพิ่มขึ้นถึง เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ใครมันจะกล้ามาลงทุนกับรัฐบาลที่มีนายกรัฐมนตรีหัวกลวง ใครมันจะมากล้าลงทุนกับรัฐบาลที่มีรองนายกรัฐมนตรี โกหกสีขาว สุดท้ายการลงทุนในปี ห้าหก นอกจากไม่เพิ่มนะครับ ติดลบ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ห่วยไหมล่ะครับ
คุณวิทยเยนครับ แล้วเรื่องข้าวของราคาแพงล่ะ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างปีห้าสามกับห้าหกเนี่ย คุณมองเห็นอย่างไร
ตอนสมัยปี ห้าสาม ปกติใครๆก็จะเอาไข่เป็นตัวชี้วัด